เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile
ออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้ EarlyRetire เป็นจริงได้ไม่ใช่แค่ฝัน สวัสดีค่ะ กลับพบกับจอยในออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้นะคะ ใน อี พี ที่แล้วนะคะ เรามีพูดกันถึงเรื่องของเทรนด์การใช้ชีวิตยุคใหม่เนาะ มีคำศัพท์เกิดขึ้นมากมาย วันนี้เราจะมาต่อยอดอีกค่ะ คืออยากจะเกษียณอายุก่อนกำหนดเนี่ย มันทำได้จริงหรือเปล่านะคะ ตามทฤษฎีแล้วค่ะ ที่มาของคำว่า ไฟ เนี่ยเกิดจากมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆนี่แหละ เวลาทำงานแล้วรู้สึกว่าเรายิ่งเติบโตขึ้นเนี่ยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมันก็มากขึ้น อยากจะมีอิสระในชีวิตนะ อยากจะแบบอยากจะไปเที่ยว อยากจะไปหาแรงบันดาลใจ อยากจะพักผ่อนในแบบที่เราต้องการก็ไม่มีเวลา เพราะเรามีภาระความรับผิดชอบเรื่องของหน้าที่การงาน ดังนั้นการอยากเกษียณให้เร็วมากขึ้นเนี่ยอยากไปใช้ชีวิตตามความฝันเนี่ยก็เลยเกิดขึ้นนะคะ วันนี้จะเลยมี สาม ข้อนะมาฝากเพื่อนๆค่ะสำหรับใครที่อยากจะไฟหรือว่าอยากจะเกษียณอายุก่อนกำหนดมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เราจะต้องกำหนดกันว่าเราอยากจะไฟเมื่ออายุเท่าไหร่ค่ะ เอาที่มาคำว่า ไฟก่อนนะ ไฟย่อมาจาก เอฟ ไอ นะคะ Financial Independence การมีอิสรภาพทางการเงินนะ แล้วก็คำที่สองนะคะก็คือ อาร์ อี Retire Early นะคะ ก็คือการเกษียณอายุก่อนกำหนดค่ะ คำว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยจริงเป็นคำจำกัดความที่แล้วแต่บุคคลเลย บางคนก็อาจจะบอกว่า เอ๊ะ อยาก เอ่อ อิสรภาพทางการเงินของเราเนี่ย คือไม่ต้องทำงานละ มีรายได้จากการลงทุนจากสินทรัพย์เข้ามาให้ หรือบางคนอาจจะบอกว่าอิสรภาพทางการเงินของเขาเนี่ย คือเขายังทำงานแหละ แต่ว่าได้เลือกทำงานในสิ่งที่รักที่ชอบ โดยไม่ต้องกังวลกับเรื่องของรายได้หรือค่าใช้จ่ายที่จะเข้ามา เพราะว่ามีรายได้จากส่วนอื่นมาเติมเต็มไว้ให้แล้วนะคะ ส่วนที่สองเนี่ยค่ะ อาร์ อี Retire Early นะคะ ก็คือเกษียณอายุก่อนกำหนด อันนี้เราต้องมากำหนดละ อันนี้สำคัญแล้วว่าเราจะเกษียณอายุเมื่ออายุเท่าไหร่ ซึ่งมันจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละประเทศนะคะ เพราะว่าเรียกว่าอายุไขเฉลี่ยของประชากรแต่ละประเทศก็แตกต่างกันใช่ไหม ในที่นี้จะจะพูดถึงประเทศไทย ส่วนใหญ่เราก็จะได้ยินก็คือเราจะเกษียณกันที่อายุ หกสิบ ปีใช่ไหมคะ เราจะคำนวณเอ่อเงินไว้ใช้หลังเกษียณเราต้องทราบแล้วว่าเราจะมีชีวิตอยู่ถึงอายุเท่าไหร่ สมมุติจะกำหนดตัวเลขกลมๆที่ แปดสิบ ปีเนาะ แล้วก็กำหนดตัวเลขว่าเราเริ่มทำงานเก็บเงินปกติจบปริญญาตรีก็ประมาณ ยี่สิบสอง ปีใช่ไหมคะ เอา ยี่สิบ ปีละกัน เป็นตัวเลขกลมๆเพื่อจะได้คำนวณได้นะคะ ออปชันที่หนึ่งเลยนะ เราบอกว่าเราจะเป็นไฟล์ที่เกษียณอายุก่อนกำหนดคือเกษียณที่อายุ สี่สิบ ปีค่ะ นั่นแปลว่าตั้งแต่อายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ เพื่อนๆทำงาน ยี่สิบ ปีนะ และเก็บเงินเอาไว้ใช้ หลังเกษียณ สี่สิบ ปี คือตั้งแต่อายุ สี่สิบ ถึง แปดสิบ โอ้ มี double ขึ้นมา สอง เท่าเลยนะคะ มันเป็นไปได้หรือเปล่า มันรู้สึกว่ามัน hardcore เหมือนกันนะ การเก็บเงินแบบนี้นะคะ option ที่สองนะคะ เกษียณอายุที่ ห้าสิบ ปีบ้างค่ะ อ่า ขยับออกมาหน่อยนะคะ นั่นก็คือทำงานนะคะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ถึง ห้าสิบ ก็คือ สามสิบ ปีถูกไหม แล้วก็ทำงานเก็บเงิน หาเงินเอาไว้ใช้หลังเกษียณ คือตั้งแต่ ห้าสิบ ปีถึง แปดสิบ ปีที่ สามสิบ ปีเท่ากัน ก็ หนึ่งต่อหนึ่ง นะดูมีความเป็นไปได้มากขึ้นนะคะ แต่มันก็มีข้อควรระวังนะ ก็คือคิดถึงชีวิตเราความเป็นจริงอะ เพื่อนๆบางคนไม่ได้เริ่มวางแผนเกษียณตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีอะ เริ่มต้นทำงานยังไม่เริ่มเก็บเงินเพื่อการเกษียณเลย และที่สำคัญคือถ้าเกิด plan ในชีวิตจริงเกิดเราไม่ได้เสียชีวิตเมื่ออายุ แปดสิบ ปีอะ เกิดเราไปเสียชีวิต แปดสิบห้า ปี เก้าสิบ ปี เกิดอายุยืน อ่ะ ตังค์หมดเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องให้ความสนใจนะคะ และที่สำคัญเลยนะ อันนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือพูดถึงเขาเรียกว่าสวัสดิการของภาครัฐหรือการลงทุนที่เราได้รับเพื่อแผนการเกษียณ ซึ่งจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละประเทศ อย่างบ้านเราค่ะ จะยกตัวอย่างนะ ที่เราได้รับคุ้นเคยก็คือประกันสังคมใช่ไหม ประกันสังคมเนี่ยจะมีเรียกว่าเป็นสวัสดิการสำหรับกรณีชราภาพ ก็คือเราจะได้รับบำนาญเมื่อเราอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ ทีนี้ถ้าเราเกษียณ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี เราอาจจะเสียสวัสดิการตัวนี้ไป ถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกของประกันสังคมต่อ หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ Provident Fund เขาบอกว่าเขาเราจะสามารถลาออกจากกองทุนนะคะ ได้รับเงินก้อนที่เก็บสะสมมาโดยไม่ต้องเสียภาษีเนี่ย เมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปีถ้าเราเกษียณก่อน อ่ะ เราอาจจะโดนเสียภาษีส่วนนี้ได้นะคะ และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือเช่น การลงทุนในพวก อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่าประกันแบบบำนาญ เขาก็จะล็อกนะคะว่าสามารถที่จะขายกองทุนหน่วยลงทุนได้เนี่ย เมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นสวัสดิการที่เราต้องให้ความสำคัญเหมือนกัน ถ้าเราอยากจะไฟล์เกษียณอายุก่อนอายุ ห้าสิบห้า ปี อ่ะ มาดู choice สาม option ที่สาม บ้างนะคะ บอกว่าขอเกษียณอายุเร็วขึ้นสัก ห้า ปีละกัน อ่ะ บ้านเราจาก หกสิบ ก็คือขอเป็นเกษียณ ห้าสิบห้า ปีนะคะ คำนวณตัวเลขเดียวกันเลย แสดงว่าทำงานเก็บเงินเนี่ย สามสิบห้า ปีเนาะ เก็บเงินเพื่อเอามาใช้หลังเกษียณคือ ยี่สิบห้า ปีนะคะ จนถึง แปดสิบ ปี เออ ดูมีความเป็นไปได้นะดูมีความแบบเออพอจะเป็นไปได้แล้วเราก็ยังได้รับเรื่องของสวัสดิการเพื่อการเกษียณด้วยอ่ะเป็น option ที่น่าสนใจเพื่อนๆลองไปดูซิว่าอยากจะไฟล์ของตัวเองเนี่ยเมื่ออายุเท่าไหร่นะคะอ่ะมาดูข้อที่สองต่อค่ะทีนี้อยากจะเกษียณก่อนกำหนดเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างแบ่งได้เป็นสามข้อข้อที่หนึ่งคือจะต้องมีรายได้ที่มากข้อที่สองต้องรู้จักอดออมนะคะเก็บเงินและข้อที่สามนะคะก็คือต้องนำเงินที่เราอดออมได้นะคะไปลงทุนเพื่อให้เกิดดอกออกผลนะคะอ่ะมาถึงตรงนี้เพื่อนๆจำ อี พี แรกๆที่จะพูดถึงถังน้ำการออมเงินได้ไหม ที่เราบอกว่าเรามีก๊อกน้ำ สองก๊อกใช่ไหมคะไหลเข้ามาเป็นรายได้ของเราไฟเนี่ยแหละค่ะเราจำเป็นที่จะต้องมีรายได้เสริมมีก๊อกน้ำก๊อกที่สองเข้ามาละเพราะว่าการมีรายได้มากขึ้นจะทำให้เรามีเงินเก็บเอาไปลงทุนถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะทีนี้การมีรายได้เสริมเนี่ยบางคนบอกว่าถ้าไม่ถนัดมีรายได้เสริมทำยังไงทำงานประจำก็ได้แต่ต้อง up skill ตัวเองให้เราเป็นพนักงานที่เรียกว่าเป็น specialist หรือว่า expert ในด้านที่เราทำเพื่อเราที่จะ up ตำแหน่งงานหรือว่า up รายได้ up เงินเดือนของเราก็ใช้วิธีนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนข้อที่สองค่ะเรื่องของการอดออมหรือว่าประหยัดเนี่ยเก็บเงินนะส่วนนี้ก็ไปถึงเรื่องของการจดบัญชีรายรับรายจ่ายละถังน้ำของเราจำได้ไหมมีรอยรั่วทางการเงินจำได้ไหมถังน้ำรั่วของเราเราต้องอุดรอยรั่วทางการเงินนี้ละอาจจะจดบัญชีรายรับรายจ่ายจำกัดการใช้จ่ายหรือว่าพยายามใช้จ่ายให้มันคุ้มค่าที่สุดอ่ะเช่นสมมุติต้องมีโทรศัพท์ค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตอาจจะต้องหาโปรโมชั่นหรือแพ็กเกจที่คุ้มค่านะจัดการเรื่องของค่าใช้จ่ายอดออมนะคะจากนั้นค่ะข้อที่สามเลยนะเมื่อเราออมเงินได้ละนำเงินไปลงทุนปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนมีสามข้อหนึ่งเลยก็คือจำนวนเงินต้นที่เราใส่เข้าไปถ้าเราออมเงินเหลือเยอะเราก็มีเงินต้นไปลงทุนได้เยอะถูกไหมคะข้อที่สองคือระยะเวลาการลงทุนยิ่งเราออมตั้งแต่อายุน้อยๆนะการทบต้นของผลตอบแทนจากการลงทุนมันก็จะมากขึ้นถูกไหมที่เขาบอกว่ายิ่งออมเร็วยิ่งดีและข้อที่สามคือเรื่องของอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะอัตราผลตอบแทนคาดหวังนะถ้าเกิดเราบอกว่าอยากถึงเป้าหมายเร็วๆเอาผลตอบแทนเยอะๆได้ไหมได้แต่ผลตอบแทนที่มากก็จะมาพร้อมความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นมากเช่นเดียวกันเราต้อง balance ตรงนี้ได้ด้วยนะคะถ้าเกิดเราไปลงทุนบอกเฮ้ยเอาผลตอบแทนเยอะๆเลยสุดท้ายเกิดความเสี่ยงมาอ่ะสุดท้ายพอร์ตลงทุนของเราติดลบพังอันเนี้ยก็ต้อง concern ต้องระวังด้วยนะเพราะฉะนั้นข้อที่สามค่ะเรื่องของการนำเงินไปลงทุนเนี่ยสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือเราจะต้องรู้จักแล้วก็เข้าใจกับสินทรัพย์ที่เราไปลงทุนด้วยนั่นก็คือควรมีความรู้นะในสิ่งที่เราจะไปลงทุนซึ่งปัจจุบันทำได้ง่ายมากเพื่อนๆเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาเนี่ย สามารถหาความรู้เรื่องการเงินการลงทุนได้มากมายเลยวันนี้นะคะจอยก็แนะนำค่ะมีเพจนะคะเกี่ยวกับการเงินการลงทุนมาแนะนำเพจหนึ่งนะคะชื่อว่าเพจ EDGEInvest นะคะใน Facebook นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะ search เข้าไปหาได้เลยนะคะก็จะเอ่อเรียกว่าเป็นเพจที่แนะนำนะเกี่ยวกับเรื่องของบทความความรู้การลงทุน financial planning แนะนำผลิตภัณฑ์การลงทุนนะคะที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนรวมหรือว่าเงินฝากนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ด้านล่างเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้อ่าก็จบไปแล้วนะคะสามข้อนะถ้าเราอยากจะเป็นไฟหรือว่าเกษียณอายุก่อนกำหนดเราต้องทราบอะไรบ้างนะคะมาต่อกันที่ข้อที่สามค่ะทีนี้ถ้าเราอยากจะเกษียณอายุก่อนกำหนดเนี่ยมีข้อควรระวังอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะว่าเป้าหมายทางการเงินของเราเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายการเกษียณเป้าหมายเดียวนะบางคนอาจจะมีครอบครัวนะคะมีลูกที่เราต้องวางแผนการศึกษาบุตรวางแผนเรื่องค่าเทอมสมมุติว่าเพื่อนๆบอกว่าอยากจะไฟเกษียณอายุเร็วประหยัดอดออมแต่เพื่อนๆมีลูกเราบอกว่าเราก็อยากให้ลูกอ่ะเรียนโรงเรียนดีๆนะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะ ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นละ อ้าว ทำยังไงอะ เราก็อยากจะเป็นไฟอยากจะอดออมนะ มันจะเกิดการคอนฟลิกต์กันของแผนการเงินนะคะ หรือถ้าสมมุติเราบอกว่าเราแต่งงานอยู่กับแฟนอย่างเงี้ย เราบอกว่าเราอยากจะเป็นไฟเกษียณอายุก่อนกำหนด เราก็เลยค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนกลางในบ้านค่ะ น้ำค่าไฟค่าผ่อนบ้าน เราปล่อยให้แฟนออกคนเดียวเลย เป็นไงคะ แฟนก็จะต้องมีคำถาม เอ๊ะ แล้วทำไมฉันต้องออกคนเดียวอะ ทำไมไม่ช่วยกัน มันอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของการเงินในครอบครัวได้นะคะ ดังนั้นการที่เราอยากจะเป็นไฟหรือเกษียณอายุก่อนกำหนด หรือมีอิสรภาพทางการเงินเนี่ย อาจจะต้องมีการพูดคุยของคนที่บ้านด้วยเนาะ ตกลงกันเราอยากจะไปด้วยกันไหม เกษียณอายุก่อนกำหนดพร้อมกันไหม แล้วก็วางแผนร่วมกันเพื่อไม่ให้การอยากเกษียณอายุก่อนกำหนดของเราเนี่ยไปกระทบแผนการเงินอื่นๆนะคะ อ้าว มาสรุปกันเลยว่าเห็นภาพรวมแล้วเนาะ วันนี้นะคะ ไฟล์นะคะ เกษียณอายุก่อนกำหนดใครๆก็อยากเป็นนะคะ มีอยู่สามข้อด้วยกันเนี่ย ข้อที่หนึ่งคือเราจะต้องกำหนดนะคะ อายุที่เราอยากจะเกษียณก่อนกำหนดนะคะ มันอาจจะ เอ๊ะ hardcore ไปหรือเปล่า สี่สิบ ห้าสิบ พอไหวไหม ถ้าเราเก็บเงินไปลงทุนได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ ถ้าเกิดกำหนดไปแล้วไม่ได้ตามแผนเรามาปรับเปลี่ยนก็ได้ อาจจะขอเป็นสัก ห้าสิบห้า ก็ได้นะคะ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ถ้าเราอยากจะเกษียณอายุก่อนกำหนด อยากจะไฟล์เนี่ยต้องรู้อะไรบ้าง มีสามส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือเราต้องมีรายได้ให้มาก ต้องรู้จักอดออม แล้วก็นำเงินที่เราออมไปลงทุนให้เกิดดอกออกผลนะคะ และข้อที่สามนะคะ ข้อควรระวังค่ะในการที่เราจะเกษียณอายุก่อนกำหนดหรือว่าไฟล์เนาะ ต้องไม่ไปกระทบแผนการเงินแผนอื่นๆด้วยนะคะ ฟังถึงตรงนี้ อุ๊ย สนุกนะเพื่อน ดูน่าสนใจนะ ลองไปวางแผนนะคะ ถ้าอยากเกษียณอายุก่อนกำหนด เพื่อนๆจะทำอย่างไรบ้าง คอมเมนต์เล่าให้จอยฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้ วันนี้สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile